ขอกราบสวัสดีนะครับขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับขอกราบสวัสดี FC ผู้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของรถแทรกเตอร์ฟอร์ดรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับขอกราบสวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับวันนี้ทางอู่ผู้ใหญ่สุระชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับจะมีโอกาสได้มาดูนะครับช่วงนี้เราจะมีโอกาสได้จัดส่ง รถแทรกเตอร์กี่คัน ส่งอำเภออะไรจังหวัดอะไรรุ่นไหน แล้วก็ช่วงนี้ที่เหลือยังไม่จองมีกี่คันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ จะมีโอกาสได้ ส่ง หลายคันมากนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งจองมา เยอะนะครับเยอะช่วงนี้ก็ติดจอง เกือบ20 คันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดจองเยอะมาก นะครับแล้วก็มีโอกาสทยอยส่งลูกค้าไปเรื่อยๆช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็ต้อง ส่งรถล่าช้าหน่อยเพราะว่าการทำระบบสีมันยากนะครับ มาดูนะครับแต่ละคันจะพาดูให้ว่าช่วงนี้เหลือกี่คันที่จะได้ ยังไม่ติดจองแล้วก็เหลือกี่คันที่เราจะส่งนะครับ คันนี้เป็น6610นะครับคันนี้ 6610ก็ เพิ่งมานะครับคันนี้นะครับคันนี้6610ก็ ถ้า จะให้เช็คให้ทำก็30กว่านะครับทักมานะครับส่วนคันนี้นะครับผม คันนี้เป็น6600ที่5นะครับ คันนี้6600ที่5ลูกค้าสั่งจอง มาจากอำเภอหนองม่วงลพบุรีนะครับคันนี้นะครับ ติดมัดจำเรียบร้อยนะครับจะรื้อเครื่องพวกนี้นะครับคันนี้นะครับ คันนี้จะรื้อเครื่องนะ คันนี้จะส่งอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ6610คันนี้ก็เพิ่งมานะครับเพิ่งมาเมื่อวานนะคันนี้ก็ยังไม่ได้ติดจองช่วงนี้ก็เหลือ6610ชอบอยู่2คันนะครับทักมานะครับเนาะ มาดูคันนี้ครับผม คันนี้จะเป็น6610นะครับก็รถเช็คให้บางส่วนคันนี้ส่ง อำเภอบ้านแฮดขอนแก่นนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ส่งอำเภอ บ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นก็อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับก็จะส่งคันนี้นะครับผม คันนี้ส่ง จังหวัดขอนแก่นนะครับ คันนี้เป็น6640 2เพลา คันนี้เป็น6640 2เพลานะครับลูกค้าจองมานะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับเราก็ โอนลูกค้าก่อนนะครับ คันหนองม่วงลพบุรีโอนลูกค้าก่อนนะครับผม โอนให้ลูกค้าก่อนนะครับคันนี้โอนลูกค้าก่อนคันนี้โอนเรียบร้อยนะครับคันนี้โอนเรียบร้อยนะครับผม แค่มัดจำแล้วก็โอนให้ก่อนนะครับคันนี้โอนให้เรียบร้อยคันนี้โอนเรียบร้อยครับคันนี้ปลายทางอำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธร2เพลานะครับตัวนี้เป็นคันกระโล เนียบๆไปเลยนะครับคันนี้นะครับผม คันนี้ก็โอนลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ปลายทางนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับคันนี้อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับคันนี้6610เหมือนกันนะครับเลี่ยมรับโอนก็โอนให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือแค่เก็บงานก็นิดหน่อยครับคงจะโอเคนะครับอันนี้เป็น รถเช็คนะครับคันนี้นะครับผม640รถเช็คนะครับผมอันนี้รถเช็คปลายทางอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับคันนี้ก็มัดจำมาแล้วประมาณ หลายเดือนนะครับคันนี้ไม่น่าจะประมาณ4 เดือนเพิ่งได้รถ มาดูคันนี้ครับผม คันนี้ก็เป็น 610 นะครับผมคันนี้ปลายทางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับคันนี้นะ มวกเหล็กสระบุรีนะครับคันนี้ลูกค้าจะไปโอนเองนะครับ 6610คันนี้ก็รถเช็คนะครับผม คันนี้ปลายทางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับผม ครับมาดูครับมาดู ส่วนรถคีบของเราก็อยู่ระหว่างที่จะได้ทำระบบสีเช็คโน่นนี่นะครับผมคันนี้ก็สนใจทักมาได้รถคีบคันนี้อยู่ที่ 275,000 บาทนะครับพร้อมโอนนะครับเช็คให้ประมาณเกือบ 40,000 บาทนะครับคันนี้ ส่วน 6610 คันนี้นะครับผมปลายทางอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับคันนี้เป็นรถเช็คนะครับคันนี้รถเช็คก็ทำเครื่องนะครับปั๊มขาวใหม่เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ท่อชักคูณครับ แล้วก็ หม้อน้ำใหม่นะครับคันนี้นะครับผม ทีมงานระบบช่างเรากำลังอยู่ประกอบครับผม คันนี้เป็นสองเพลานะครับผม คันนี้สองเพลา ลูกค้าก็มัดจำไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะโอนให้ลูกค้าอาทิตย์หน้า คันนี้ปลายทางอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับคันนี้นะครับผมชัยบาดาลลพบุรี 6610 2เพลาคณะคาโลนะครับคันนี้เป็นปั๊มเฮดไอดีโตโฮจิเตียโรเตอร์ FA นะครับผม ก็จะได้ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ครับเบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ท่อไอเสียบังโคลนหลังคู่ใหม่นะครับคันนี้นะครับผม 6610คันหน้าคาโล FA นะครับ ส่วนคันนี้เป็น 77 ที่1นะครับผม คันนี้เป็น 77 ที่1นะครับปลายทางก็จังหวัด เพชรบูรณ์ครับคันนี้เพชรบูรณ์เนาะนะครับคันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ก็โอนให้ลูกค้า เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้โอนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับส่วนคันนี้ก็ จะโอนให้ลูกค้าอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าจะโอนให้ลูกค้านะครับเพราะว่ามัดจำมาก็โอนให้เลยนะครับมัดจำมาก็โอนให้เลยคันนี้ก็เหมือนกันลูกค้าคันนี้มัดจำมาละ30,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าโอนต่างหากนะครับก็จะโอนให้ลูกค้าอาทิตย์หน้า ส่วนคันนี้ก็โอนให้ลูกค้าตั้งนานแล้วครับคันนี้โอนเป็นเดือนกว่าแล้วเนี่ย คันนี้เป็น6,600นะครับคันนี้เป็น6,600 T3 คนบ้านเดียวกันนะครับอำเภอเมืองสงร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ก็โอนให้ลูกค้าประมาณเดือนกว่ามาแล้วนะครับคันนี้ก็จะส่งร้อยเอ็ด เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดอยากจะได้รถไว้ใช้ทักมานะครับอยากได้แบบไหนอยากได้เช็คนิดๆหน่อยๆหรือว่าอยากได้สภาพหรือว่าเช็ค 40,000 50,000หรือว่าเช็ค 70,000 80,000ก็ทักมา ราคา 200,000 กว่า 300,000 กว่าครับ 400,000 กว่า 500,000 กว่า 600,000 กว่า 700,000 กว่า 800,000 กว่าทักมา ผู้ใหญ่สุระชาติแทรกเตอร์ฟอร์ด 086-2415156 เลยครับผม 086-2415156 คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ ขอกราบสวัสดีครับผม